เดี๋ยวน้องเวียก็
แต่วันนี้วันนี้เป็นพี่เวียแล้ว <laughs> พี่เวียมีอะไรบอกน้องๆไหมครับ
ยืนฟัง เออ วันนี้วันนี้มาถึงแล้วเนาะ
ครับผม
เออมาถึงแล้วค่ะ
ครับจริงๆแล้ว คือทุกคนเนี่ยเขาเขามีความตั้งใจอยู่แล้ว เราจะเห็นตลอดครับตอนทำงานเพราะว่า ยิ่งช่วงท้ายๆที่พวกเราต้องเข้าป่าพร้อมกันหมดทุกคนเลยนะฮะ ช่วงแรกยังมีแค่ สามสี่ คนเนาะมีพี่น้ำมีผมมีมีเพชรแต่ว่าตอนตอนท้ายเลยอ่ะทุกคนต้องเข้าไปอยู่ในป่าด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
ความลำบากมีแน่นอน การแสดงที่ยากขึ้นเพราะว่ามันเป็นช่วงท้ายของเรื่องมีแน่นอน
อืม
น้องๆทุกคนตั้งใจ
อืม
มากครับ เพราะว่าหนึ่งคือมันต้องใช้เวลาถ่ายเยอะเพราะคนเยอะ
อืม
แล้วถ่ายยากถ่ายกับ ซี จี
อืม
ถ่ายอยู่ในป่าบางทีไปอยู่กันสองสามวันมียุงเยอะ คือถ้าทุกคนแบบมีใครสักคนหนึ่งที่ ที่ ที่ไม่ตั้งใจไม่อ่านบท
ค่ะ อืม
หรือว่า ทำไม่ดีอ่ะมันก็จะทำให้ทุกอย่างคือคือยิ่งช้าไปอีกแต่
อ่ามันเสีย
อืม
ทุกคนในเรื่องคือแบบน้องๆทุกคนคือแบบเขาตั้งใจมากครับ
เวลา
คือ น้ำกับผมเนี่ยพอพอพวกนี้เริ่มหลุดนะ พอพอเริ่มจับคู่กันได้นะสามสี่คนนะ
ครับ
พอเริ่มคุยกันนะ ผมกับน้ำเดินมาแล้วเฮ้ย
ยุคเก้าสิบเดินมาแล้วยุคเก้าสิบ
เอาบทไปอ่านเอาบทไปอ่านมานี่
เออนี่นี่นี่
อือหื
น้ำแบบ
อ่า
อ
น้ำน้ำน้ำเหมือน
นี่
ใช่เหรอ
ครูอ่ะ
นะฮะ
อ่ะมันต่อบทกับพี่เบียร์อ่ะเข้ากับใครบ้างไปต่อบทอ่านบท
แน่ใจหรือเปล่า
ฮะ
จริงหรือเปล่า
ทำไมอะทำไมทำไมโบพูดแบบนั้นล่ะคะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ยังไงอะ
อ๋อหนูหนูล้อเล่นค่ะหนูล้อเล่นพี่เวียเป็นคนที่ให้พวกเราตั้งใจทำงานมากจริงๆค่ะ
เออ
จริงๆ หลังจากที่พี่ชวนคุยเรื่องพี่จบแล้วไง
จริงๆใช่จบแล้ว เพลงมาร้องเพลง
ให้อ่านบทอ่านบทอ่านบทอย่างเงี้ยแล้วคนทุกคนน่ารักครับ
เออ เออเออ
ทุกคนน่ารักมาก
ค่ะ อ่ะแล้วน้องๆล่ะได้ร่วมงานกับพี่เวียเราได้ข้อคิดเราได้อะไรจากการร่วมงานกับเฮียบ้าง
พี่เวียน่ารักค่ะก็
อืม
จะคอยสอนว่าสมมุติหนูเล่นซีนแบบเหมือนโดนทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอจบจบซีนนั้นแล้วพี่เวียก็จะเข้ามาบอกว่าตอนถ้าเขาดูอยู่นะคะ
อืม
ถ้าเขายังไม่กลับบ้าน <laughs> เขาก็จะเข้ามาบอกว่า เอ้ยเราต้องเจ็บต่อสิอะไรอย่างเงี้ยเอออย่าหลุดต้องแบบเล่นยาวๆอืมจนแบบ
อ๋อ ให้คำแนะนำ
แนะนำแนะนำ
ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะ
อิงฟ้าล่ะคะ
เขาก็ดีค่ะ เขาใจเย็นค่ะ แล้วก็ให้กำลังใจน้องๆค่ะ
เออเขาใจเย็นเราเก้า take สิบ take เขาก็ไม่ว่าเนาะน้องโบล่ะเป็นยังไงบ้างร่วมงานกับพี่เวีย ได้อะไร
ดีดีมากค่ะ
บอกบอกพี่เวียได้เลยค่ะบอกพี่เวียได้เลย
หนูอยู่กองหนู happy มาก กลับบ้านฝันดีทุกวัน พี่เวียถอดเสื้อทุกวันเลย happy มาก
ฝันเหมือนพี่เลย
ก็
หรือบอกเขา
ได้
ไอ้ในฉากเนี่ย
ครับ
ให้ถอดนะ
ฮะ
ไม่ถอด ไอ้นั่งคุยกันกับไอ้น้ำเนี่ยอยู่ในกองเนี่ย
ถอด
ถอดเสื้อเราสองคน
ถอด
เดินไปเดินมา
จริง
ครับ
เราทุกคนในกอง
ก็
happy มากค่ะ แล้วก็พี่เวียเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบเปิดเพลงให้พวกเราฟัง
อืม
การที่โบอยู่กองและมีพี่เวียอยู่ด้วยเนี่ย ได้ฟังเพลงที่ ปกติไม่ฟังอะค่ะ แล้วก็ปกติร้องไม่ได้ แต่เราร้องได้เพราะพี่